ไปบอกประกาศ
ห้ามบอก
บอกบอตอนพี่น้อง
เดี๋ยวก่อนโทรศัพท์เมมเจ้าเต็ม
เมมจะเต็มแล้ว
บอสเอาผมแล้ว
ผมกับแก่ภาษา
<laughs>
ปล่อยล่มแล้ว
คุณแจกผม
คุณสันคุณสันอันนี้ลงคุณสัน
อันนี้จะเป็นอีเย็นเนาะบัดนี้อีเย็นมานี่สิ
มานั่งน้ำกัน
<laughs>
ใส่ละมือกล้องเธอ
อันมือกล้องอันเมมเต็มพะนะ
โอ้ยมาสามคนด้วย
บอเขาเจ้าบอกแบดเบิร์ดมาสั่น
โอ้ย
โอ้ยจะเป็นนางหันครับนั่งด้วยกัน
ที่นั่งนี้ดีบ่หนึ่งสองชึบหนึ่งสอง
กล้องในสู
เอาบอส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 
เออดีเลยดีเลยมือกล้องจะมาแล้วมือกล้องจะมาแล้ว
เอากล้องไอ้ออกก่อน
อันเมมเต็มเมมเต็ม
ไม่ขับรถ
ถ่ายแต่
ขับรถบิวจิตก่อน
เดี๋ยวเอากล่องคนขับรถกันเด้อพี่น้องเอาเด้อสาม
ก็เสียง
สี่
ก็เสียงล้วนๆเลย
เออคือมันรัว
สามสี่
แม่กี่ไร่ผู้เดียว
สามสี่โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนขับรถบิวจิตคือใจท่องสิไง
เอาถ่ายไหมถ่ายไหม
ไม่ยุ้ยด้วย
หนึ่งสองสาม
เอาพี่ยูด้วยอ่ะ
หนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับหนึ่งสองสาม
เลขซิบออกรถ
แม่หันหน้ามากล้องไม่อยู่หนึ่งสอง
กล้องพี่ยูก่อนก็ได้
โอเค
หนึ่งสองสามบอสบอสสามสองหนึ่งเอาดูสิได้นี่
เอากล้องน้องบิวกล้องน้องบิวครับกล้องน้องบิวนะสามสี่เดี๋ยวเด้อสามสี่รัวครับโอเคครับขอบคุณครับผมเอาเลยมันส่งนี่ตลอด
มีเวลา
มันส่งนี่ตลอด
ถ้าคอมเมนต์ในแม่เป็นอะไรได้บอรถเริ่มรถเสียง
แม่แล้วก็นอนไปนอน
วันนี้นะคะ บอสมาฉลองเปิดร้านของบอสเอแล้วก็มาดามไก่นะคะ มาทีมงานมาด้วยนะคะ FC เราเยอะเลย
ทำอะไรเลยขอบคุณแม่แพรวพราวนะคะ ขอบคุณค่ะ อู้ ว้าว คุณเอ๋ยมันเป็นหัวขาว เป็นจังไหนเราแม่มาเนี่ย มันบ่สุภาพคนขับรถ เพิ่นเป็นคนขับรถจ้า เดี๋ยวมีผัว สู้เราจะไปเป็นพญาเอาไว้นะเพื่อนจะกันได้ นางลามาพี่นกนางลามาเอาก็มีพนาอยู่สู้กันเอง จังเลยจังเลยจังเลยเป็นเรื่องเดียววันจะเป็นเรื่องเดียวแนวนั่งไปทำนางออกสองเข้าสองสองเข้าเล่สองเข้าเล่เอ็มทำไปเล่นยาวคือมันจะบนของมันจังเลยเอ็จังเลยจังเลยปากคนละโจกมันเดือนจะได้เข้าไปโตทำทะเลอ่ะ ก็ทำให้เจ้ามานับเอ้ต้องไปไปไป บ่ได้หัวแค่หัว หัวแค่หัว ไม่เจออ้ายจะเป็นขบวนประเพณีตั้งแต่ปู่ย่าพนม บุญหกคอยตก บุญหกคอยตกนำปู่ย่าพนม ตั้งใจเด้อมาเป็นคอยอย่าเฝ้าคนไว้น้องชายบ่มีความหมายคู่มาแล้วลอยคนปล่อยเขาเอาน้ำในจังน้อยคนปล่อยเขาเอาน้ำในจังน้อยบัดใจน้องไว้ที่น้ำซ้ำ คุณพี่นางมีวาสนาพ่อหน้าจิตอย่าว่าตัวมาบาง ตาว่าหายช่องลอยดูป่าลงเซ่จอบส่องมองทางเนาะสิวางหัวตีเป็นประการวันนี้จากวันนี้นี่เราก็อีทีนี่ก็ได้มองไปเรื่อยๆพอได้เปิดใจง่ายจะได้ใจไปคำตอบต่อละพอละหลายพวงลองในรวงได้รวงลองในรวงหมูมักมันเฮียงคุณทางคนช่วยช่วยที่ ลองมาแม่ ลองมานอลองมานอ
พี่น้องเอ๋ยพ่อจะบอกอีตนสมควรศิลาตัง เล่นกระดังความจำเวลาจ่อมอมา ที่ฝากนี้ตามพ่อให้บอลซ่อนโบราณตา โอกาสนี้ชนะจะมาพอกับพวกสัตว์ในเมืองกับจังหวัดก่อนลำเสียงสาวบ้านนาโชว์ อย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆครับผ่านทุกๆช่องทาง ผ่านทุกๆแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจเฟซบุ๊กช่องยูทูบ ที่ต้องขอบคุณบิวอัจฉริยะ16สาวบ้านนาด้วย เสียงปรบมือดังๆอีกสักรอบพี่น้อง
มาฮอดแล้วขบวนฟ้อนมาฮอดแล้ว เคลื่อนโตเคลื่อนทางมาฮอดตำนานสุวรรณภูมิแล้ว นำทีมโดยขบวน จากแพรวพราวแสงทองวสันบา
ครับผม
เพิ่นอยู่ยโสธรเนาะเพิ่นกับผ้ามูเฮได้เนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะด้านหน้าเวทีด้านหลังเวทีพี่น้องสุขุสุคนที่มาในการในงานมื้อนี้นะคะขอบพระคุณมากร่วมสนุกร่วมจอยกันจอยกันแล้วบัดนี้นั่งพักเมื่อยพักเศร้ามีแห้ง
ครับ
แต่ว่าข่อยยังมีหนีมีสินข้างพี่ข้างน้องอยู่ แก้วนั่นแม่แก้วนั่นแม่หมอลำตำแซ่บเหลืองๆอันนี้
แก้วนี้
แม่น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 
500 บาท
แก้วนี่500 บาทเพราะท่านได้ใส่หนีหมอลำตำแซ่บอยู่เด้อ
ครับ
พี่น้องเอ้ยเห็นว่ากินเหล้าเก่งๆจังสี่นี่บ่ได้ม่วนเนี่ยค่ะมีความในใจเด้เห็นว่ากินเหล้าเก่งๆจังสี่
เมื่อนี้บ่ได้ม่วนบ่ได้เฮ่บ่ได้ห้า
บ่ได้ม่วนบ่ได้เฮฮาดอก มันมีความในใจสันเด้ มันมีความในใจ